เดินชมสวนกันต่อนะคะ พูดนะ ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวก็เก็บกินบ่ทันจ้ะ เก็บกินไม่ทันก็ปล่อยให้เขาเป็น ดอกไม้ประดับสวนต่อไปเนาะค่ะเนาะ ร่มรื่นค่ะ สวนป่าของเราเนาะค่ะเนาะ โอ้ยต้นมะฮอกกานีด้วยนี่ มะฮอกกานีลำตรงตรง สี่ปีนะคะ อายุสี่ปี สวยงามค่ะ มะฮอกกานี เฮ้ยเดินแล้วก็ ชื่นชมไปด้วยกันเนาะ ยางนา เมื่อกี้นี่เห็นต้นไม้ล้มโอ้ยต้นเอียงล้มอีกแล้วนี่ พะยุงไหหลำตัวนี้โอ้ยเสียดายแท้นี่ พะยุงไหหลำนี่ตะเบียมันก็ราคาแพงเนาะไม่ใช่ปลวกกินมันบ่นี่ปลวกอีหลีนี่นี่นี่ ร่องรอยของปลวก ปลวกเจาะดินี่ ปลวกเจาะ มีเห็ดออกตัวนี้ เห็ดหูหนู โอ้ยเห็ดหูหนูเกิดนี่นี่พี่น้องนี่นี่ เห็ดหูหนูได้นี่เนาะ เกิดที่โคนต้น พะยูงไหหลำ โอ้เห็ดหูหนูเกิดจริงๆเอาฝังลงไปให้เขาเกิดอีกนี่มีหลายเลยนี่ นี่นี่นี่ เห็ดหูหนู เยอะเลยนี่นี่นี่ นี่ก็เห็ดหูหนู โอ้มีเชื้อเห็ดเกิดจริงๆด้วยนี่ ต้นล้มนะคะเพราะโดน โดนปลวกกินโอ้แสดงว่าต้นพะยุงนี่ปลวกกินได้ตัวนี่เนาะนี่ เดี๋ยวเผื่อเขา เผื่อเขาโผล่ขึ้นมาอีกเนาะนี่ เผื่อเขาโผล่ขึ้นมาอีกเสียดายจังเลย ต้นพะยุงไหหลำนี่ก็ปลูกยากอยู่ตัวนี้ ล้มง่าย ผักหวานป่า อืม หน้าฝนมันก็จะหกสุเอ่อ หกหญ้าในจักน้อยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าความร่มรื่นก็ยังมีโอ้ยพายุไหหลำคือเป็นแบบนั้นนอ อันนี้ก็ใช่ได้นี่นี่ก็ใช่พายุไหหลำ พะยุงไหหลำ ตัดสิตัดออกสิ ตัดออกสิมันเยอะเกิน เอ๊ะวันก่อนเห็นเขาบอกว่ามันจะสลัด สลัดกิ่งสลัดต้นเองเนาะ ต้นไหนที่เขาสวยสมบูรณ์ ตัดได้ไหมนี่ ได้กรรไกรมาใหม่เด้อนี่เด้อ ตัดอย่างเดียวได้ป่านมาดี มันเยอะเกิน แตกกิ่งแตกอะไร เราต้องคอยตัดแต่งแบบไหนเนาะนี่เนาะมันถึงจะสวย อันนี้เอาออกจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็เอาออก มันเบียดบังกันเยอะ แมลงมันจะชอบขึ้นเนี่ย นี่ พยุงไหหลำนี่ แมลงชอบกินใบแหว่งเบิดเลยนี่ หมดกะหลายโอ้ยหมดกัดข่อย หมดกัด โอ้ยหมดกัด ตายตาย <laughs> หมดกัดหมดกัด เออตายตายหมดกัดข่อย โอ้ย เอาหมดหมดหมด พะยุงไหหลำ